กินตามตังกรูสวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราพามาไม่ไกลไม่ไกล นี่อุทัยธานีนะครับ ร้านศาลาโค้ก มีคนแนะนำเรามานานแล้วล่ะ แต่วันนี้ได้มีโอกาสมานะครับ ไม่รู้จะไปไหนเย็นๆนะครับ ว่าง คนเยอะนะ วันนี้คนเยอะอยู่นะ มาไม่ยากนะครับ ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาจากแยกมโนรมมานะครับ ข้ามมาได้หน่อยเดี๋ยวก็ถึงเลยก่อนถึงวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยนะครับ นี่ออกครัวคุณต่อยด้วย วันนี้เราสั่งไปนะปลาแรดตัวหนึ่งนะเขาแบ่งเป็นสองอย่างให้เราด้วย ราดน้ำปลานะทอดน้ำปลากับชูชีนะเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในร้านบรรยากาศน่านั่งครับ คือคำว่าศาลาโค้กข้างในมีโค้กนะแล้วมีตัวการ์ตูนด้วย
กินตามตังกูสวัสดีนะคะ นี่คือเมนูแรก ทอดมันปลากายของแท้เลยค่ะ ปลากายแท้เลยนะคะเออน่ากินมากๆทุกคน ว้าว เขาบอกร้านนี้อร่อยมาก
อาหารไว
อร่อยมากและสามารถ อย่างสมมุติเราสั่งปลาเนี่ย เราสามารถแบ่งได้ว่าจะทำอะไร อย่างเช่นชูชีหรือทอดน้ำปลานะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะ นี่อันนี้คืออย่างแรกของเราที่เราสั่ง เอาเมนูเด็ดๆของร้านเลยนะคะ ทอดมันปลากาย มาแล้วเมนูที่สอง ข้าวผัดกุ้ง ถ้าใครบอกไม่ใช่ข้าวผัดกุ้งนี่
ลอง
ไม่เชื่อเลยนะเนี่ยดูนี่ดูกุ้ง
อืม
กุ้งเป็นกุ้งข้าวผัดเป็นข้าวผัด
ลอง ชิมแล้วรสชาติกลมกล่อม
อืม ร้านนี้ร้านดังนะคะ
เนี่ยเด็ดเมื่อกี้ลองกินน้ำจิ้มอร่อยมาก อือหือ
เป็นไง
โคตรอร่อยอ่ะเนี่ย
ปลากายแท้หนึบเลยอ่ะอืม
เหนียวนุ่มอืม
อร่อย อ่ะ กินข้าวผัดด้วย
เดี๋ยวมาบ่อย
กินข้าวผัดด้วย เมื่อกี้กินคำนิดเดียวไม่รู้รสหรอก ต้องกินคำใหญ่ๆเอาร้อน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 
อืม นี่เหรอ ร้อนเหรอ
ร้อน นี่ก็มองตื่นพอบอกให้กินคำหนึ่ง
ลง ลงไอร้อนเหรออืม
เป็นไง โอ้ร้อนร้อน
ร้อนอร่อยอร่อยจริง
อืม
ข้าวผัดไม่ต้องมามีเค็มมีหวานไม่โดดไม่เดนะ
ใช่
เนี่ยหอมด้วย
กลมกล่อมนะคะ
กลมกล่อม
อืม
อืม
ใครๆก็ชอบกินข้าวผัดนะคะทุกคน
อร่อย
เมนูที่สองผ่านไป
อืม
มาแล้วนะคะ
มา
เมนูที่สี่
นี่
และห้า
นี่ที่เราบอกไว้ไง
เนี่ยตัวหนึ่ง
ปลาแรด เขาแบ่งให้เรา
แบ่งได้ แบ่งได้ ตัวหนึ่งแบ่งได้นะคะทำอันนี้ท่อนหัวเราไว้ทำราดพริก
ซูชิ
อ่า แล้วส่วนนี้ราดน้ำปลา นี่คือปลาอะไร
ปลาแรด
ปลาแรดโอ้หันมามองหน้าเราด้วย ปลาแรด
ปลาแรด
นี่เห็นไหมนะคะ
เนี่ยรู้งี้มานานแล้ว
อืมศาลาโค้กอุทัยธานีนะคะ
ขับรถมาสี่สิบนาที น่าทานมาก
น่ากินมากๆ ปลาแรดทอดน้ำปลากับ
ชูชี
ชูชี
อืม
ชูชีปลาแรดนะคะ
แต่ที่รู้ว่าเบิ้ลไปแล้วคือทอดมันเมื่อกี้เนี่ย
ทอดมันอร่อยมาก ข้าวผัดก็อร่อยดูเนี่ยดูสภาพข้าวผัด
อ๋อ นี่เขาแยกนี่มาให้เรา
ใช่แยกน้ำ
อืมอืม
อันนี้ต้องกินแยก
อืมกลมกล่อมมากนะ
อ่าตักปลาก่อน
อืมอืมถ้าตามจริงต้องราด
ไม่ราดเขาตักปลาแล้วเป็นคำๆ
นะ
ก็กินบ่อยนะแต่ทำเป็นโง่ <laughs> อันนี้ขอพูดตรงๆนะคะ ช่องเราพูดตรงค่ะ
ไม่กินแล้วพูดเยอะไม่ได้
เอาวาง อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
อืมไม่ต้องลูกพี่กันแล้วอืม อร่อยโคตรอ่ะ
ตักออกมาจ้ะอ่ามีวิธีกินนะคะอ่ะเขากินกินกันเป็นแล้วแต่สำแดงให้ดูก่อน
คำว่ากิน
ไอ้แสดงแสดง
อืมอืม
พูดผิดพูดถูกเลย
ต้องเบิ้ลอ่ะ
ใช่ นี่เดี๋ยวเอาอย่างนี้นะทำตามที่เราบอกเอาทอดมันปลากายออกก่อน นะ
อืมอืม
แล้วจานกลับมาที่เดิม แหมต้องสอนวิธีกินด้วย อ่าจานกลับมาตักปลา
อืม
ออกใส่จาน
ครับพี่
และตักน้ำยำเมื่อกี้นี้นี่ นะคะอ่า
อืมไม่ต้องกินน้ำยำก็อร่อยอ่ะ
เออตักใส่ปลาเลย
แต่ถ้ากินน้ำยำยิ่งอร่อยกว่า
อ่าบางคนก็ชอบจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าด อ่ะแย่งกันแล้วนะคะแย่งกันแล้ว จกกันไปจกกันมา
คือ ปลาแรดเขาไม่ต้องใส่น้ำยำยังได้เลยอร่อยมาก
อ่าสุดยอด
อืม อร่อยโคตรอ่ะ
อร่อยทุกอย่างร้านนี้อร่อยทุกอย่าง
ชอบ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเบิ้ล
ศาลาโค้กนะคะ อ่า
อันนี้มั่ง
อ่าเอานี้มั่ง
อืมเขา
ชูชีหัวปลาปลาแรดชูชีหัวปลาแรด
ข้นเลยเนี่ย น้ำแกงข้นเลย
อร่อยทุกอย่างเขาออกโทรทัศน์ด้วยจ้ะ
อืม
ออกทีวีจ้ะ
เค็มหวานนะอร่อยมาก
อืม
สำหรับเรานะถือว่า ผ่านมาก
อร่อย ให้กี่คะแนนคะ
ๆเกินร้อยได้ไหม
เอาได้ค่ะร้อยหนึ่ง
ชอบร้อยเกิน
<laughs> ร้อยเกินนะคะ
อร่อยครับผ่าน
ผ่านนะคะ
กินตามตังกรูนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมเราทุกๆคน จากใจจริงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเราสักครั้งนะครับกินตามตังกรูไม่มีคนดูครูต้องกินขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
มายกมาเลย
สวัสดีครับอืม เนี่ย
โอเค บ๊ายบาย